พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในโภชนทานสูตรความว่าทายกผู้ให้โภชนะชื่อว่าฐานะห้าประการแก่ปฏิคาหกผู้ให้ย่อมได้รับฐานะทั้งห้าประการนั้นด้วยคืออายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณครั้นให้อายุแล้วย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งอายุทั้งที่เป็นทิพย์ทั้งที่เป็นมนุษย์ครั้นให้วรรณะแล้วย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งวรรณะทั้งที่เป็นทิพย์ทั้งที่เป็นมนุษย์ครั้นให้สุขแล้วย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งความสุขทั้งที่เป็นทิพย์ทั้งที่เป็นมนุษย์ครั้นให้กำลังแล้วย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งกำลังทั้งที่เป็นทิพย์ทั้งที่เป็นมนุษย์ครั้นให้ปฏิภาณแล้วย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งปฏิภาณทั้งที่เป็นทิพย์ทั้งที่เป็นมนุษย์ดูก่อนภิกษุทั้งหลายทายกผู้ให้โภชนะเป็นทานชื่อว่าให้ฐานะห้าอย่างนี้แลแต่ใครอยากได้ฐานะทั้งห้าประการนี้คือฐานะที่หนึ่งมีอายุขัยยืนยาวไม่ตายก่อนถึงวัยอันควรมีอายุยืนยาวกว่าอายุเฉลี่ยมาตรฐานของมนุษย์ในยุคนี้เจ็ดสิบห้าปีเหมือนท่านพระภาคุระเถระที่มีอายุยืนถึงหนึ่งร้อยหกสิบปีท่านไม่เจ็บป่วยไข้จนตลอดชีวิตมีสุขภาพแข็งแรงและมีรูปสมบัติที่งดงามฐานะที่สองมีผิวพรรณที่ผ่องใสงามไปทุกวัยงามสมวัยตั้งแต่ปฐมวัยมัชฌิมวัยกระทั่งปัจฉิมวัยจะแก่เฒ่าแค่ไหนคนก็อยากเข้าใกล้เพราะเห็นผิวพรรณวรรณะผ่องใส สะอาดเกลี้ยงเกลาละเอียดเนียนเห็นแล้วเย็นตาเย็นใจฐานะที่สามมีความสุขกายสุขใจกายจะไม่ค่อยปวดเมื่อยไม่มึนซึมงงนั่งสมาธิก็นั่งได้นาน มีความสบายกายและความสบายใจไม่มีใครนำเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจมาให้จะได้ยินได้ฟังแต่เรื่องดีๆเรื่องที่เป็นบุญกุศลเป็นเหตุให้ใจผ่องใสเมื่อจิตผ่องใสครั้นละโลกก็จะเป็นผู้มีสุคติเป็นที่ไปฐานะที่สี่มีกำลังใจที่เข้มแข็งย่อท้อไม่เป็นไม่ว่างานจะใหญ่โตแค่ไหนมีกำลังความคิดที่สามารถมองเห็นปัญหา มองงานได้ทะลุปรุโปร่งสามารถแก้ปัญหาได้มีกำลังวาจาที่พูดไปแล้วใครก็เชื่อฟังน่าทำตาม และมีกำลังกายที่แข็งแรงมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงมีพละกำลังสามารถเอากำลังทั้งหลายมาสั่งสมบุญให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปได้ฐานะที่ห้ามีปฏิภาณคือมีไหวพริบเฉลียวฉลาดแตกฉานในความรู้ของครูอาจารย์เรียนเร็วบรรลุเร็วไม่ลำบากยากนานรู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดทั้งทางโลกและทางธรรมฐานะห้าประการนี้เราจะใช้เงินซื้อมาก็ไม่ได้จะเอาสิ่งของอะไรไปแลกเปลี่ยนก็ไม่ได้จะได้มาด้วยเหตุเพียงประการเดียวคือการให้ทานเงื่อนไขที่จะทำให้การนำทานแต่ละครั้งมีความสมบูรณ์พร้อมคือทำแล้วได้ผลบุญมากนั้นมีองค์ประกอบสำคัญสำคัญอยู่หลายประการเช่นในเบื้องต้นต้องมีศรัทธา มีไทยธรรมและมีผู้รับทานโดยเฉพาะผู้เป็นเนื้อนาบุญอันเลิศดังที่พระองค์ตรัสไว้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะความพร้อมหน้าแห่งวัตถุสามกุลบุตรผู้มีศรัทธาย่อมได้บุญมากวัตถุสามคือศรัทธาไทยธรรมและทักขิไณยบุคคลเพราะความพร้อมหน้าแห่งวัตถุสามนี้แลกุลบุตรผู้มีศรัทธาย่อมได้บุญมากแต่นอกจากองค์ประกอบสำคัญทั้งสามอย่างนั้นแล้วยังมีสิ่งสำคัญอื่นอีกเช่นกำหนดเวลาที่จะทำทานได้เจตนาและกิริยาการที่เราให้ซึ่งองค์ประกอบเหล่านี้เราได้ศึกษากันมาบ้างแล้วทำให้รู้ว่าในการให้ทานแต่ละครั้งนั้นบางครั้งไม่อยู่ในขอบเขตที่เราสามารถกำหนดเองได้เช่นอยากถวายผ้ากฐินก็ต้องให้ถึงช่วงกฐินทานก่อนเป็นต้นแต่โดยทั่วไปเราสามารถได้ทานได้ทุกเมื่อถ้าหากมีกุศลศรัทธายิ่งได้ทำบุญกับเนื้อนาบุญที่เพิ่งออกจากนิโรธสมาบัติเหตุปัจจัยที่จะให้ได้สมบัติอัศจรรย์นั้นใช้ในภพชาติปัจจุบันนี้เหมือนอดีตมหาทุกตะหรือในบุญชาวนาที่ทำถูกเนื้อนาบุญแล้วรวยอัศจรรย์ทันตาเห็นยิ่งมีโอกาสมากแต่ไม่ว่าอย่างไรพอทานที่เราทำไปได้บุญมากที่สุดก็ควรเตรียมตัวของเราเองให้พร้อมไว้โดยเมื่อจะทำทานครั้งใดก็ให้ทำไปตามลำดับดังที่หลวงพ่อจะได้อธิบายให้ฟังดังต่อไปนี้นะจ๊ะตั้งแต่เวลาทำให้ตั้งใจทำให้ดีรักษาเจตนาของเราให้บริสุทธิ์ก่อนที่จะทำทานโดยการระลึกนึกถึงคุณของพระรัตนตรัยและคุณประโยชน์ของการทำทานที่ทำให้เราเอาชนะความตระหนี่ในใจเป็นการชำระใจให้สะอาดบริสุทธิ์โรคจิตให้เลื่อมใสศรัทธาและปีติยินดีอย่างเต็มที่ว่าเราจะได้ทำทานแล้วในยามแสวงหาไทยธรรมซึ่งเป็นสิ่งของที่ควรให้ทานก็ให้หามาได้ด้วยความบริสุทธิ์ให้เหมาะสมและดูเหมาะควรแก่ผู้รับเมื่อได้มาแล้วพึงจัดแจงตกแต่งให้สะอาดประณีตให้เป็นทานบดีมีความเคารพในทานต้องรู้จักทำตนเองให้บริสุทธิ์ก่อนที่จะให้ทานโดยการสมาทานศีลห้าหรือศีลแปดแล้วนั่งสมาธิกลั่นใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์นึกถึงปฏิคาหกผู้รับทานเสมือนท่านเป็นทักขิไณยบุคคลอันเลิศหรือเป็นตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทำให้เราได้มีโอกาสศึกษาธรรมะได้รู้จักความจริงของชีวิตขณะจะถวายทานก็ให้ตั้งจิตอธิษฐานโดยการยกทานนั้นจบเหนือศีรษะคำอธิษฐานนั้นทำให้เป็นไปเพื่อให้เกิดความโลภความโกรธความหลงหรือผูกมัดตนเองให้อยู่ในวังวนของสังสารวัฏควรเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยกุศลและความหลุดพ้นอาจจะเริ่มต้นด้วยให้มีลาภยศสรรเสริญสุขให้ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติที่สุดแห่งคุณสมบัติหรือเป็นเลิศในด้านใดก็ตามแต่ลงท้ายให้เป็นไปเพื่อพระนิพพานดังที่เรามักลงท้ายคำอธิษฐานด้วยคำว่านิพพานะปัจจโยโหตุจงเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพานด้วยเถิดซึ่งจะทำให้ใจของเราใสสะอาดเต็มที่ในขณะที่ให้ทานเมื่อทำทานเสร็จแล้วให้สละของนั้นขาดออกจากใจไม่คิดเสียดายทรัพย์เลยมีแต่ปลื้มปิติเบิกบานใจทุกครั้งที่นึกถึง บุญจากการทำทานนั้นจะได้ส่งผลอย่างเต็มที่เมื่อบุญเกิดขึ้นแล้วคุณอุทิศส่วนกุศลผลบุญเป็นปฏิทานมัยจะด้วยการกรวดน้ำให้หรือตั้งจิตอุทิศให้ก็ได้ขอเพียงจิตเป็นสมาธิบุญจะสำเร็จประโยชน์โดยการอุทิศส่วนกุศลในใจว่าขอส่วนแห่งบุญนี้จงสำเร็จประโยชน์แก่หมู่ญาติของข้าพเจ้าขอญาติทั้งหลายจงอยู่เป็นสุขเถิดหากนึกถึงชื่อนามสกุลหรือใบหน้าของบุคคลที่เราตั้งใจอุทิศไปให้ก็จะยิ่งเป็นการดีนะจ๊ะเป็นการอุทิศเฉพาะเจาะจงเพื่อให้เรานั้นได้รับอานิสงส์ผลบุญที่เกิดจากการทำทานของเราการทำทานเป็นบันไดก้าวแรกของการสร้างความดีเป็นพื้นฐานที่จำเป็นต้องทำเป็นประจำทุกวันเพื่อตอกย้ำความเห็นถูกหรือสัมมาทิฏฐิของเราให้มั่นคงจนเกิดเป็นนิสัยรักในการให้ทานเช่นมันทำบุญตักบาตรถวายสังฆทานโดยไม่เจาะจงภิกษุรูปหนึ่งรูปใดซึ่งอาจทำได้หลายวิธีด้วยกันเช่นการนำสิ่งของไปถวายที่วัดหรือปรารภเหตุทำบุญเลี้ยงพระหนึ่งในโอกาสสำคัญต่างๆเช่นทำบุญขึ้นบ้านใหม่ทำบุญวันคล้ายวันเกิดเป็นต้นนอกจากนี้ยังมีการให้ชีวิตสัตว์เป็นทานเช่นการปล่อยปลาปล่อยนกปล่อยโคกระบือเป็นต้นจะทำให้เป็นผู้มีอายุยืนยาวมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงเพราะการให้ชีวิตย่อมได้ชีวิตยืนยาวการปรารภเหตุใดแล้วสั่งสมบุญเป็นวิสัยของบัณฑิตนักปราชญ์และเป็นวิสัยของนักสร้างบารมีที่ควรประพฤติปฏิบัติกันจนเป็นอัธยาศัยแล้วฐานะความเป็นผู้เลิศทั้งห้าประการคืออายุวรรณะสุขภละและปฏิภาณ จะได้บังเกิดขึ้นกับเราไปทุกภพทุกชาติกันนะจ๊ะในที่สุดนี้หลวงพ่อขออำนวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้นเอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้นให้มีสุขภาพพรรณนามัยสมบูรณ์แข็งแรงมีอายุขัยยืนยาวได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายให้มีดวงปัญญาสว่างไสวได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านเทอญ